ฮัลโหลครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft มินิเกมอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับคุณพีคุงนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะว่าผมจะมาเล่นไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนียนเป็นทรายอะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นนะไม่ใช่เนียนเป็นทรายดิผมจะเนียนเป็นแบบของที่อยู่ใน map อะครับก็เจอ
เราจะทำตามสัญญา
ใช่ครับเจออะไรก็เนียนนะคือตั้งแต่เปิดตัวแล้วยังไม่ลงอีกงั้น
อ่าตามผมใช่ไหม
<laughs> เนี่ยไอเนี่ยอ่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยมาครับตาแรกโอ้ผมก็เป็น ที เอ็น ที นะเดี๋ยวแปะตีเพื่อนเรียบร้อยให้ไปละไปละผมไปหาที่เนียนละเอ้ากดผิด อ่าต้องเปลี่ยน skin เป็นไม้ก่อน
อ่า ใช่ต้องแปลงร่างครับพี่ฟุก
โอเคผมกลายเป็นไม้แล้ว หรือปิด cap แป๊บนึงปิด cap ก่อนแบบมาปิดให้เพื่อนๆดูเลยทีเดียว อันไหนมันเนียนได้บ้างอะพี่
แหม
เฮ้ย
นี่ไงมันมีต้นไม้เดี๋ยวนะ
โทษโทษโทษทีนะเพื่อนๆผมขอเปลี่ยน resource pack แป๊บนึงมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วตรงไหนตรงไหนพี่
โอ้แต่มันไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยพี่พี่ตรงเนี้ย
ลืมเปลี่ยนนะ โอ้ใครมันทีทีมาออกไป
พี่ฟุกเป็นอีกแล้วอ่ะ
ไหนครับอะไรครับ อู้สี่วิสี่วิ
โอ้ย
สี่วิ โอ้
โอ้ตูม
โอเคมาเรามาติดตามน้องพีกันดีกว่ามา
<laughs>
ลืมลืมเออวันนี้พีตรงนี้มันไม่เนียนอะพี
เฮ้ยแต่มันไม่มีคนมาไง
มันเห็นหัว หัวมันโผล่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ก่อน
เดี๋ยวเรามาติดตามพีเล่นนะ โอ้ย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 กดที่นี่ไงน้องตะเกียบตะเกียบอ้าวไม่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ ได้ไหมเนี่ยตรงนี้พี่เนียน
อ่า
เอาได้ก็ได้ผ่านหน้าไปแล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โคตรเนียนอ่ะ <laughs> เนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา ไม่มีใครสนใจเลย
<laughs>
และตอนสุดท้ายเราคงต้องตายในตอนจบมาไม่มีใครมาเลยเว้ย มันตบกันคนสองคนอยู่ข้างล่างโอ้ยระเบิดอีกแล้วบ้านบึ้มเลยทีเดียว
โอ้ยโทษ อ่า ระเบิดไปแล้วพี่
ยังไงครับยังไงครับ
โอเค ไม่เห็นครับไม่เห็นเมื่อกี้ผ่านหน้ามาสองคนแล้วครับผม
ผมว่ามันเล่นอย่างนี้มัน work มากเลยถ้าเกิดแบบใบไม้ไม่เป็น ที เอ็น ที มันจะ work สุดๆไปเลย แต่เป็น ที เอ็น ทีทีหนึ่งบ้าน
เฮ้ยแต่สตีฟยังมองไม่เห็นเลยพี่ดูดิ
สติ๊กจะมองไม่เห็นเอ้า
อ่า
ระเบิดตรงนั้นเลย ตายแล้ว
สตีฟบอกเมื่อกี้เหมือนฉันจะเห็นใบไม้นะเพื่อน
เออเหมือนจะเห็นใบไม้นะแต่ก็มองไม่เห็นนะ
ใช่
แบบบังตาสุดๆเลย
มันหลงทางอยู่กลางผู้คนนะฮะ
ถ้าเกิดพีเป็น ที เอ็น ที พีทำไงอ่ะ
ผมก็ต้องวิ่งไปตบคน
เออต้องวิ่งไง
ใช่ต้องวิ่งรันเอาไว้
ยังไงยังไงมีคนมาหาไหมเนี่ย
ยังครับยังยัง เฮ้ยยังไม่ได้เป็นพี่
โอ้ตอนนี้พีก็ยังไม่เป็นนะเพิ่งบึ้มไปอีกรอบนึงนะตอนนี้พี
คือคนหน้าตาดีมักจะไม่เป็นไง
โอ้หน้าตาแบบใบไม้จะไม่เป็นเนี่ยนะ
ใช่ครับต้องเป็นใบไม้หน้าตาดี
ตายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค
โดนโดนข้อหา เอ เอฟ เค
มันมันมันบอกว่าจะจะจะหลุดจะหลุดออกจากเกมอีกสิบวิ
อ๋อ แต่พีก็ขยับอยู่ตลอดนะ
โอ้มัน เป็น challenge ที่แบบว่าพี่ผมว่ามันหินพอตัวเลยนะ
เออใช้ได้เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เล่นแย่เลยนะใช้ได้
อืมใช่โอเคนะฮะตอนนี้อีกสองวิหนึ่งวิศูนย์โอ้โหระเบิดไปแล้วผมยังอยู่อยู่เลยนะครับคุณผู้ชม
ระเบิดอีกแล้ว พีเมื่อไหร่พีจะใส่หัวทีนทีสักทีพี
เอาแล้วเอาแล้วพี่ฟุ๊กครับผมได้เป็นที่ลั่นเลย
เออลั่นเลยลั่นแจ๊ะเลย เอ้าพียังไม่เป็นอีกเหรอโอ้โห
โคตรโคตรเท่อะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยี่สิบห้าวิรอมันไปนะ
คนหน้าตาเป็นใบไม้มักจะไม่เป็นไงพี่
มานะก็มาระเบิดกันอีกรอบแล้วตะกี้
มาครับมาครับระเบิดบันบึ้มไปแล้ว
เออเหลือหกคนแล้วเนี่ย พี่คิดว่าตานี้จะได้เป็น
อืม
ที เอ็น ที ไหมพี่
ไม่ได้แน่นอนพี่
ใช่อะ
บอกเลยเออ
อ้าว deathmatch อ้าวใบไม้ deathmatch
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว ไปแล้วไปแล้วติดตามชีวิตพีคุงนะพีคุงไปไหนดีครับ
ที่เดิมครับที่เดิมเดนแบทแล้ว
ที่เดิมที่เดิม เออ ตรงนี้เนียนเนียนกว่าที่เก่าอีกอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่ตรงนี้มันเนียนกว่าคราวที่แล้วอีกแล้วเนี่ย
เออเมื่อกี้หัวโผล่มารอบนี้หัวไม่โผล่นะ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่แบบ
ใช่ครับ
เอาอเล็กเดินผ่านไม่ต้องตัดคลิปเลย โอเคครับ
เดินผ่านไปไม่ต้องตัดคลิปกันเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าพี่เป็นไงครับเหลือสี่คนแล้วคิดว่าเป็นอีกไหม
อ้าวเขาบอก what the fuck กันเลยทีเดียวไม่เป็นแน่นอนพี่
ไม่เป็นนะได้
เจ้าผมเปล่า เอ็กซ์ ดี เลย
อะไรมันน็อตคุกกี้โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วเลย
โอ้ย
ไปเลยสตีฟบ๊ายบาย
พี่หนีหนีแล้วแล้ว
ไปเลยสตีฟไปเลยจุ๊บจุ๊บ
พี่ไปเลย เฮ้ยมันเห็นใบไม้แล้วมันไม่อยากตีแบบพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยจุ๊กโอ้โหพี่ฟุกพี่ฟุก
มาแล้วมาแล้วจุกจุกจุกเอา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 สิบแปดวิสิบแปดวิ
พี่ฟุกสตีฟสตีฟ
ยังไงยังไง
เป็นอะไรกับใบไม้นะพวกไหน
ยังไงยังไง ขึ้นขึ้นไป
สตีฟบอกไม่ไหวแล้วเห็นเห็นเนียนมานานแล้ว
ยังไงยังเออกลับกลับกลับ หนังอินเดีย
โอ้ย
มันจะวิ่งวนไปวนมาอีกนานไหมเนี่ย
โอ้
วิ่งกลับไม่นารอดนะใบไม้ของเราไหมนะ
โอ้มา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  อู้
อ่าไงครับ
ใบไม้ตาย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันตาต่อไปดีกว่านะครับคุณพีครับ
ไปครับไปครับผม
โอเคครับเราก็ไปอยู่กันตาต่อไปนะ ไงครับ เราเจอเพื่อนเราด้วยอ้าว
โอ้ตอนนี้เราได้เพื่อนใหม่ด้วยครับ
ไม่ต้องเพื่อนใหม่แล้วไปสับตีนกันเถอะไป
อ่ะ
โอ้ยผมเจอใบไม้เต็มเลยพี่
โอ้พี่ฟุก
หาใบไม้ก่อน
แมปที่ใบไม้ไม่มีที่ยืนในสังคมนี่หว่า
ใบไม้มันแบบมันมีแต่อันเล็กๆมันเนียนยากอ่ะ
เฮ้ยผมจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวนะคุณผู้ชม
งั้นผมเนียนตรงนี้ดีกว่าครับเนียนตรงนี้ก่อนตึ๊บโอเคสวิตช์กันสวิตช์ตึ๊บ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 
ใช่ตรงไหนพี่ฟุกตรงไหนตรงไหน
มันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันไม่รู้มันมันแบบ
นี่ใช่ไหม เฮ้ย ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที
ไม่รู้ว่าจะเนียนหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆคิดว่าเนียนปะ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยพี่ ที เอ็น ที เล่นเล่นผมแล้วพี่
ไหนไหนไหน
ไปแล้วไปแล้วผมหนีแล้ว
ไหนไหนที่นี่ไหน
แล้วหนีแล้ว ไม่รู้ว่ามันไปไหนผมผมจู้หนีก่อน
ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบไม่มีใครสนใจเลย โอ้ทีดีเดินผ่านไปแล้วโอ้
มันตามตูดผมแล้วพี่
ตาแรกผมก็แพ้คุณพีไปนะตาที่สองผมจะกู้หน้าให้ดูอะอ่ะ
ใช่ใช่
ยังไงยังไง
นะต้องกู้หน้าแล้วพี่จริง
เนียนเหมือนกันเนี่ยโหขนาดทีนทียังไม่มองหน้าเลยอย่างงี้
เออ ที เอ็น ที ยังไม่มองเลยใช่ไหม
เออเนียนแบบนี้เลยจริงๆงั้น
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้อ่า
โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ผมไม่กล้าขยับหน้าเลยตอนนี้แบบแข็งอะ
พี่ฟุกผมเจอเพื่อนเราอ่ะ I am I am white bird ฉัน
ไหน อ่าเอามันมันเปลี่ยนร่างได้ด้วยตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นไอ้เขียวแล้วอะ
ไอ้ creeper อะ
เออไม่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 เปลี่ยนหน้าเลยไอ้ตัวตัว ช่างมันเถอะครับ
ช่างมันเถอะครับก็ช่างมันเถอะครับ
เออช่างมันเลยทีเดียว ทีทีมองไม่เห็นโอ้
ช่างมันนี่ใช่เพลง ช่างมันนี่ใช่เพลงป่ะครับเนี่ย
โอ้บอกเลยว่ามินิเกมนี้นี่ถ้าเกิดเนี่ยเป็นพวกบล็อกพวกนี้บอกเลยว่าชนะนะ
easy ใช่ไหมครับ easy
เออชนะแน่นอนนะ
ชนะแน่นอนด้วย
เออเนียนได้แค่ช่วงแรกไอ้ช่วงหลังเนียนไม่ได้นะ
ช่วงหลังๆเขาจะพาไป deathmatch กันเลยทีเดียว
เออ deathmatch deathmatch แบบใบไม้ไม่มีที่ยืน เฮ้ยระเบิดไปแล้วเมื่อกี้โอ้เราก็ยังรอดอยู่เหมือนเดิมนะหวังว่าจะไม่เป็น
ระเบิดบ้านบุ้มไปแล้ว
ที เอ็น ที นะ
เอานี่หน้าตาดีครับคนหน้าตาดีมักจมหลอดครับ
เออรอดอยู่แล้วหน้าตาดีฮะ ยังไงใครเป็นอ้าวพี่คุงหน้าตาไม่ดีนะเราอะผมแบบที
เออ เออหน้า
เอ็นที มันบ่งบอกจริงนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่พีนะพีหน้าตาไม่ดีอะ
โอ้แย่
เออ
เฮ้ยพี่พวกผมคิดอี ไอ แอม นึงได้วะ
ไอแอมแล้ว
ไอ แอม ที เอ็น ที เอาเอาหัว
แต่
ที เอ็น ที มาใส่อ่ะ
มันไม่เนียนนะผมว่านะหัวมันหัวมันต้องใหญ่กว่าหน่อย
นี่อาจจะเนียนก็ได้พี่
ต้องลองต้องลอง
ใช่ต้องลอง
เฮ้ยยังไงยังไงไม่มีใครมาหาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจุกก่อนต้องจุกหนีก่อนต้องจุกหนีไปไกลๆก่อน
จุกอีกแล้วเหรอ
ใช่ต้องจุกแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะว่าว่าจะมีหลอด เอ็กซ์ พี อยู่ข้างล่างนะฮะเนี่ยมันคืออะไรมันคือเวลาเหรอ
ใช่ครับมันคืออะไรครับน่ะ
น่าจะเวลาครับผมรู้สึกมันลดเรื่อยเออ
อ่า น่าจะใช่นะฮะ อ่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีคน
พี่คุงพี่คุงพี่คุงรอดยัง
ครับผม
รอดยัง
อ๋อรอดแล้วครับรอดแล้วครับ
มาใกล้จะระเบิดแล้วโอ้โหระเบิดไปแล้วครับ
อืมระดับไหนแล้วพี่ฟุกโอ้โห
คิดว่าตอนนี้คิดว่าใครเป็นนะตอนนี้คิดว่าใครเป็นนะ
ผมว่าน่าจะเป็นฟุกลิสนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ลูกฤทธิ์หน้าตาดีไม่เป็นไร
อืม อ้าวก็ไม่แน่หรอกครับ
บอกแล้วไม่เป็น
อ้าวโอ้
โอ้รอดตัวอีกแล้ว
รอดได้ไงครับเนี่ยบอกเลยบอกเลยเฮ้ย
เอ้ย
อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยชิบหาย
คือเนี่ยพอพูดถึงเรื่องหน้าตาไงมันมันมักจะมีอย่างนี้ไง
มันน่าจะสะท้อนอ่ะสะท้อนแบบ
คือแบบไม่ไม่คือสวรรค์แกล้งเว้ยจริงๆเออ
อ๋อเห็นคนหน้าตาดีอยู่ไม่ได้
ถ้าคนหน้าตาดีมักโดนแกล้งไง
เฮ้ยแล้วพี่ไม่เจอใครเลยด้วยนะ
โอ้พี่พี่โคตรดวงดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เนี่ยพี่เป็น ที เอ็น ที พี่ไม่เจอใครเลยเนี่ย เจอแล้วเอ้าเอ้าเน็ตมันแหลก
นี่ก่อน นี่ก่อนเออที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 อย่ายุ่งกับฉัน
โอ้ยแปดวิแปดวิ โอ้เน็ตมันแหลกนะ อึ๊บอีกนิดเดียว
โอ้พี่ พี่พี่ไม่รอดนะพี่
อีกนิดเดียวโอ้ยรอดเว้ยรอดรอด
โอ้โห
<laughs> พี่คุงโอ้พี่คุงก็เอาคืนได้แค่รอบเดียวครับ
อ่าใช่อ่าเรามาดูฟุกลิสกันดีกว่าเขาจะ
เอามา เก้าวิเก้าวิ
เขาจะเจอทีนทีหรือไม่นะฮะ
ไม่เจอไม่เจอเว้ย ใครเป็นวะน่ะ
อ่าสัม
โอ้เดินผ่านหน้าไปแล้ว
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อยครับผมคิดว่าตานี้จะได้เป็นไหมครับ
ไม่ฮะ ใบไม้ไม่ถูกกับทีนที
พี่ฟุก
ใบไม้มันไม่ถูกกันเลย
พี่ฟุก ที่อยู่ตามซอกอะพี่ตามซอกตามหลืบ
อ๋ออยู่ตามหลืบนี่เอง
ใช่เขาอยู่ตามหลืบ
แต่มันก็จะสู้ ไอ แอม อย่างเราไม่ได้หรอก ไอ แอม อย่างเราเนี่ยแบบ
ใช่ครับ ไอแอมอย่างเรานี่หน้าตาดีครับ
มีที่ยืนไงคนมีที่ยืน
ใช่ค่อนข้างหน้าตาดีใช่ไหมพี่
เฮ้ยมันจะ deathmatch แล้วว่ะพี่เนียนไม่ได้แล้วหกคนนี่มัน deathmatch แล้วว่ะ
พี่พี่พี่ต้องพยายามวิ่งมาเนียนไง
ใช่ต้องรีบวิ่งอ่ะต้อง skill วิ่งต้องสูงโอ้ยไปแล้วเว้ย
ต้อง skill ชุก
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วไปแล้วครับคุณฟุกลี่ของเรานะฮะ
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วไปแล้วเขาจะเนียนได้หรือไม่นะฮะ
โอ้ยโอ้ย กลับมาเนียนที่เดิม
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นก็อยู่ตามซอก
มันน่าจะท้อใจแบบเห็น เห็นใบไม้แล้วอยากเดินตามปากกลัวเล่นดีกว่า
เห็นใบไม้ กูแบบโอ้ไม่ไหวแล้วกูเห็นใบไม้พาควาเล่นอยู่เฮ้ยมีฟุกทีทีมาแล้ว
โอ้ยมันไม่เห็นหรอก
เอาว่ะเอาว่ะ
เห็นนะบอกแล้วแหกโค้งไปแล้วนะอ้าวอ้าวอ้าว skill ไม่สูงพอจะกระโดดตามไอ้น้อง
อ่าต้องคนหน้าตาดีเท่านั้นนะอ่า
มันวัดเลย
ระเบิดบ้านมุ่งกันไปแล้วทีเดียว
โอเคครับเตรียมฮะมันทีละคนมันโหดมากเลยตอนนี้
ใช่ครับผม
ช่วงหลังๆนี้ผมอาจจะเนียนไม่ได้นะเพราะมันเป็นอะไรที่สุดโคตร
ว่าเราต้อง skill ชุกนะฮะ
โอ้เมื่อกี้ผมเป็นทีนทีนะแต่ผมปาให้เพื่อนไปแล้วแล้วก็วิ่งกลับไปหนี
ไม่ถึงรอดนะครับเนี่ย
เออกลับไปหนีเหมือนเดิมโอเคตรงนี้นี่แหละ ตรงไหนดีตรงนี้ โอ้ยเอ้ย
แล้วพี่ฟุกยังไงพี่ฟุกยังไงพี่ฟุก
เอ้ยเอาอะไรมาให้วะเนี่ย เอ้ยชิบหายแล้วไงชิบหายแล้ว
เอาแล้วยังไงพี่ฟุกอ้าวรอดแล้วกลับพี่จุกกลับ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 
ชิบหายแล้วเออตบสองทีตบสองที เฮ้ยมันมันไกลอยู่นะมันไกลอยู่นะต้องจุกอะต้องหาที่จุกแถวเนี้ย
ได้ได้พี่
มันไกลอยู่
พี่จุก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 แล้ววิ่งกลับอ่ะ
จุกไงมันพื้นที่อย่างนี้เลย
<laughs>
ตายแล้วอุ้ยบ้านบึ้มไปแล้วโอเคผมรอดอยู่ว่าผมต้องชนะแน่เลยอะ
เอารอดว่ะ เอา โอ้ย
ชนะแน่เลยอะ
ชนะแน่นอนใช่ไหม
เฮ้ยศูนย์วิว่ะ ยังไงรีบดึงดิลุ้นใครเป็นวะน่ะไปแล้วไม่อยู่เว้ย
พี่ฟุกที่ที่ตามกูพี่ฟุก
ไม่รู้ไม่เกี่ยวมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
กระโดดกระโดดกระโดด เอาพี่ฟุกมันลงตามพี่จริงนั่นน่ะ
เอ้ยไม่มีคนอื่นได้ตามไงวะ มานี่ไปไหน
นั่นไงรอด
โอ้ยตายแล้วรอบนี้ตายคู่แน่เลยว่ะไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วเขาจู้ครับตอนนี้
เอ้ยมันตามมันตามมาติดตูดเลยอ่ะเอ้ย
ตอนนี้ พี่ฟุกห้าวิแข็งใจไว้พี่ฟุก
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวหักโคกหักศอกหักศอก หักศอก ชิบ
พี่
หายโอ้ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะกับการชนะ ที เอ็น ทีนะ
ใช่ครับ
งั้น
พี่ตายยังครับเนี่ย
เอา ตายแล้วตายแล้ว
โอเคนะฮะ
งั้น ใครชอบคลิปนี้นะแบบอยากให้มีต่ออย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้าเกิด
กด subscribe ด้วยนะฮะ
เออกดไลค์เยอะๆเลยเดี๋ยวผมมาทำอีกแน่นอนนะฮะงั้นผมไม่มีอะไรแล้วงั้นไปก่อนนะครับเพื่อนๆลาก่อน
ได้ โอเคครับบายจ้าอี